โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปเข้าคลิปนะครับก็ผมขอสารภาพนะตอนนี้เลยนะครับว่า ID เนี่ยนะครับ ID น้อง Nueng GTC เนี่ยไม่ใช่ ID แรกนะ part แรกนะครับที่ผมลงนะครับเพราะว่า ID part แรกที่ผมลงอ่ะผมลองเข้ามาใหม่แล้วมันหายนะครับก็เลยต้องสมัครใหม่เป็น ID ที่2นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ID ลอง part แรกที่ทุกคนดูไปเนี่ยหรือว่าใครที่ยังไม่ดูอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตัว i ไว้ให้นะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับเป็น ID เริ่มต้นสมัครใหม่ผมบอกแนวทางไว้แล้วว่าทำไมผมถึงสมัครใหม่นะครับจะได้เข้าใจเนาะก็อันนี้เป็น ID ที่ 2 ที่ผมสมัครมานะครับแต่สมัครวันเดียวกันนะสมัครวันเดียวกันนะครับแต่แค่คนละเวลานะครับID น้อง Nueng GTC นั้นนะสมัครมาก่อนแต่ผมพยายามเข้า ID เก่าแล้วมันเข้าไม่ได้ก็เลยต้องสมัครใหม่นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าน้อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับผมเนาะนี่นะครับก็ได้เล่นกันไปเมื่อวานนะครับก็ ID น้อง Nueng GTC เนี่ยได้สมัครวันที่14นะครับ14นะครับ14เดือน11ใช่ปะ14เดือน11นะครับปี2564นะเฮ้ย65ดินะครับ2021นะครับเนาะอ่ะก็โอเคนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว ID นะครับน้อง Nueng GTC นะครับซึ่งเพิ่งเล่นมาได้2วันเองนะครับเนาะก็โอ้โหเพิ่งสมัครใหม่เล่นได้2วันนะครับนึกว่าเล่นมาเป็นเดือนๆนะครับ <laughs> เนาะเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมว่าทำไมถึงเล่นได้เป็นเดือนๆคือแบบนึกว่าแบบเล่นเป็นเดือนๆคือแบบโอ้โหแบบเทพจัดอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ID น้อง Nueng GTC เนี่ยเล่นได้2วันนะครับก็เล่นรวมๆแล้วถ้านับก็ประมาณสัก7-8 ชั่วโมงเองนะครับเล่นมาทั้งหมดเนี่ยประมาณ 7-8 ชั่วโมงเองนะไม่ถึงวันนะแต่อยู่มา2วันแต่เล่นจริงๆอ่ะคือ 7-8 ชั่วโมงนะครับก็ตอนเนี้ยนะครับมีเพชรด้วยกันนะครับ 18,000 เพชรผมไม่ได้ใช้เลยสักเพชรนะกล่องทองก็ยังไม่ได้ไปซื้อเดี๋ยวค่อยไปซื้อนะครับมีเงินด้วยกัน4ล้านนะครับก็ไม่เยอะนะครับอ่ะรับตรงนี้เพิ่มก่อนนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ ID ตอนนี้นะครับคุกกี้นะครับก็จะเป็นนะครับมีประมาณนี้เลยนะครับจะมีแสงจันทร์นะครับนี่ประมาณนี้นะครับมีคุกกี้ทั้งหมด25ตัวนะครับสัตว์เลี้ยง21นะครับประมาณนี้นะครับสมบัติมีประมาณนี้นะฮะสมบัติ มีเครื่องยนต์เวล3นะถามว่าเอาเครื่องยนต์เวล3มาจากไหนนะครับที่เอาเครื่องยนต์เวล3มาก็เป็นกิจกรรมสัญญา5วันนี่นะครับสัญญา5วันนี่มีแจกเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะฮะนี่เครื่องยนต์นะครับแจกเครื่องยนต์อยู่ตรงนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวมาพูดโดยรวมกันเลยนะครับสำหรับการสมัครใหม่นะครับผมทำอะไรไปบ้างนะครับเนาะหลายคนก็อาจจะอยากรู้ว่า ID ใหม่เนี่ยผมทำอะไรไปบ้างถึงมีของอันนี้อันนี้อันนี้เท่านี้เท่านี้นะก็อันดับแรกเลยนะครับกิจกรรมใหม่นะครับก็ไม่พลาดอยู่แล้วที่เรารู้ๆกันนะครับก็คือสัญญา5วันนะครับที่ผู้เล่นใหม่ควรที่จะทำให้ครบนะสัญญา5วันนี้นะครับพยายามที่จะต้องทำเนาะต่อไปนะครับก็จะได้จากนี่เลยนะครับ จากกลุ่มดาวเนื้อเรื่อง chapter ก็แบบไปเล่นเนื้อเรื่องเก็บดาวนะครับแล้วก็มารับรางวัลพวก chapter พวกนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ต้องทำเนาะสำหรับ ID สมัครใหม่นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรมวิ่งทุกวันนะครับก็เล่นมา2ครั้งแต่ยังไม่ได้แลกเดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนว่าจะแลกทีเดียวนะครับผมเนาะอ่ะก็อันนี้อีกหนึ่งอันที่ควรจะทำนะครับต่อไปนะกิจกรรม quiz นะครับก็ แล้วแต่เรานะมาเล่นกันได้นะครับอ่ะมาเล่นกันก็ได้นะครับรับของรางวัลฟรีๆนะครับก็เล่นกันนะฮะต่อไปนะครับก็จะเป็นกิจกรรม bonus time ที่อันนี้นะแนะนำว่าให้ทำนะครับเพราะว่าของรางวัลตรงเนี้ยได้ 2,000 เพชรแล้วก็10 potion นะแล้วก็ 3,000 ลูก3,000 ผงนะครับเนาะถือว่าโอเคนะครับเนาะกำลังทำอยู่เหมือนกันนะครับต่อไปก็อันนี้ถ้าได้มาก็ทำก็ดีนะเป็นกิจกรรม mission ลูกแก้วพยากรณ์ถ้าได้มาก็โอเคนะควรทำเหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่าเอาเนี่ยนะครับตัวสุ่มสมบัตินะครับผมเนาะอ่ะ ต่อไปนะครับก็คือเป็นกิจกรรมที่เรียกได้ว่า OP นะและถามว่าทำไมถึงเรียกว่า OP นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะ ID นี้เล่นได้แค่2วันนะทุกคน2วันเล่นได้2วันนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะเล่นได้2วันอ่ะ เล่นได้2วันนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดู Breakout นะ เล่นได้2วันแต่ขึ้น Breakout ติดโล่ diamond นะครับเล่นได้2วันแต่ติดโล่ diamond ทำคะแนนเก็บเหรียญไป 150,000นึกว่า ID เล่นมาเป็นเดือนนะครับเนาะเวล14นะครับเก็บได้ 150,000คนดูดูก็หาว่าโปรใครดูก็หาว่าโปรไอ้น้อง1 GTC คนนี้มันโปรนะครับไอ้คนนี้มันโปรแน่นอนมันโปรแน่นอนเนี่ย2วันมันได้ขนาดเนี้ยนะครับ ID เวล14เล่นได้ 150,000ปาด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 จะโหดเกินไปแล้วนะครับ นี่ผมไม่ได้โปรผมไม่ได้โปรผมไม่ได้เติมไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนะทุกคนติด top 70ด้วยนะครับเนาะ ไม่ได้โปรเลยนะครับไม่ได้โปรจริงๆนะครับนี่ไม่ได้โปรนะแล้วถามว่าผมเล่นยังไงนะครับเนาะโอเคนะครับ เล่นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ผมวิ่งได้ 150,000เนี่ยวิ่งได้ยังไงนะครับเอาไปไหนแล้ววะ อ่ะไม่มีให้ดูเหรอเดี๋ยวหาว่าผมโปรอีกนะเดี๋ยวหาว่าผมโปรแน่เลยนะทีมงานอย่ามาแบนผมนะไม่ได้โปรนะผมเล่นเอานะครับ อ่ะโอเคมันไม่มีไอ้นี่บอกอะทุกคน อ๋อมันยังไม่มีนี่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  นี่และถามว่าผมเอาตัวละครพวกนี้มาจากไหน <laughs> นี่นะครับเนี่ยวิ่งไป4ครั้งเองนะครับเนี่ยถามว่าผมเอาตัวละครเนี่ยพวกชีสช็อก ชีสเค้กนะโจรสลัดซาเบลสมบัติพวกนี้มาจากไหนนะครับ นี่เลย นี่ กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่ากิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยเป็นของรางวัลที่ OP สำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆผมบอกเลยว่าจริงๆจริงถึงจริงที่สุดผมบอกเลยว่ากิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยควรที่จะมีต่อไปสำหรับมีต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันดีมากสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆผมบอกเลยนะครับกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยคือ สุดยอด ยอดถึงยอดที่สุดนะครับต้องมีอ่ะนะฮะคือแบบ โอ้โหคือแบบอ่ะกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยอ่ะผมอาจจะ OP หน่อยตรงที่แบบผมมี ID หลักไงผมก็เอา ID หลักส่งของให้ไงส่งของที่ต้องการให้ ID รองไงแต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะก็อาจจะแบบทำยากหน่อยแต่ใครที่อยากจะได้แบบตัวละครดีๆในโหมดเพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยมาดู stream ผมบ่อยๆนะครับจะมีคนเก่งๆใน stream ผมเยอะนะครับแล้วลองแบบ add ID เขาไปดูแล้วลองขอเขาเป็นเด็กฝึกดูคือลองคุยกับเขาถามว่าจะคุยได้ตรงไหนบ้างอ่ะบางคนสะดวก add เฟซก็ add เฟซ add ไลน์ก็ add ไลน์แต่ถ้าไม่สะดวกก็พิมพ์ตรงนี้เอาเลยนะครับอ่ะสมมติว่า พี่ครับ พี่ครับผมขอ เซตเก็บเหรียญหน่อยได้ไหมเซตเก็บเหรียญหน่อยได้ไหมนะครับ เก็บเหรียญเบรกหน่อยได้ไหม เบรกหน่อย หน่อยได้ไหมแล้วก็พิมพ์ไปนะครับแล้วก็รอเขาเรียกว่ารออะไรนะรอ mentor ที่เราอยู่เขามาอ่านนะครับแล้วก็ลองคุยกับเขาดูนะครับเนาะประมาณนั้นนะคือสุดจริงๆผมบอกเลยนะ ID เล่น2วันน่ะคือแบบอารมณ์แบบผมยังตกใจเลยนี่มัน OP เกินไปหรือเปล่า ID สมัครใหม่2วัน breakout เหรียญนะครับขึ้น diamond ได้นะครับคือแบบ what คือแบบ ID สมัคร2วันตอนผมเล่นแรกๆเนี่ยขึ้นแบบอ่ะ ID สมัคร2วันแต่ก่อนนะ ID สมัคร2วันตอนผมเล่นแรกๆเนี่ยคือขึ้นเนี่ยขึ้นโล่แดงเนี่ยนะครับโล่ลุงเนี่ยนะครับโล่ ruby เนี่ยนะครับขึ้นแค่โล่ ruby ได้นี่ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะนี่ขยับมา diamond นะครับแล้วสามารถเลือกตัวละครพิเศษ legendary ได้อีกนะครับคือแบบโอ้โห นี่มัน OP ชัดๆนะครับผมเนาะแล้วถามว่าเรายืมตัวเนี่ยถามว่า ไอ้เพื่อนช่วยเพื่อนเนี่ยมันอาจจะใช้ไม่ได้บางโหมดก็จริงนะครับแต่โหมดที่มันใช้ได้ที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามแข่งนะครับสนามแข่งบ้างล่ะนะครับ Breakout เนี่ย Breakout กับสนามแข่งเนี่ยคือสำคัญนะแล้วคือแบบโอ้โหเอามาใช้ได้อย่าง Breakout หลักผมก็ยืมมาเนี่ยที่วิ่งได้375ล้านนะครับ3ไม้แรกเนี่ย2ไม้แรกเนี่ยที่วิ่งได้ก็ผมก็เอามาจากไอ้นี่เหมือนกันนะเอามาจากกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเหมือนกันนะครับ เนี่ยกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเหมือนกันเนี่ยทั้งแคเดนเยียกับไอเนี่ยนะครับเนี่ย ไฮเดนเยียกับดอกบัวเนี่ยผมเอามาจากกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอผมยืมมาแล้วผมจะวิ่งต่อนะครับผมเนาะก็ลองดูวิธีนี้นะผมว่าแบบปกติแล้วอะเวลาเราสมัครใหม่เนี่ยเราจะขี้เกียจเล่นใช่ไหมพอผมมาเจอวิธีเนี่ยโอ้โหผมรู้สึกว่าผมสามารถไปไวได้กว่าเดิมอีกอะคือแบบเริ่มสามารถเริ่มต้นแบบปั้นใหม่แล้วโอ้โหแบบทะยานฟ้าได้เลยอะนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดต ID นะครับเป็น part ที่2นะครับเนาะขอเป็น part ที่2แล้วกันก็เล่นได้ด้วยกัน2วันนะครับผ่านมาได้ขนาดนี้ได้เทคนิคดีๆขนาดนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่หลายคนนะครับเนาะก็โอเคนะครับผมก็ขอชมเลยขอชมสำหรับกิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อนเลยคือดีมากๆนะคือทำให้ผมแบบอยากเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับผมเนาะก็สำหรับคลิปนี้ลาไป สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็น part 3นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม